กับรถ เจ็ด ที่นั่งครับสไตล์ พี วี นะครับกับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก คันนี้ของเราเลยทุกคนพวงมาลัยนะครับ อันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับทุกคนก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยผมวางสายรับสายมีมาให้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen ของเขานะทุกคนของทาง Toyota เลยนะครับในส่วนของตัวเกียร์ด้วยนะทุกคนตัวนี้ก็จะมีกล้องมองภาพขนาดถอยหลังนะครับอันนี้มีมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอด นะครับมีให้ครบเลยใครที่อยากซื้อรถนะครับไปเป็นรถครอบครัวใช้งานนะทุกคนนี่นะครับเหมาะมากเลยเนาะผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับเห็นไหมเดี๋ยวพื้นที่เยอะนะครับไม่แคบเห็นไหม คือมันกว้างมากนะครับนั่งสบายนะทุกคน
pcccar รถสวย ไลน์แอด แอท pcccar
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอมนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนาะมารีวิวนะครับกับรถ เจ็ด ที่นั่งครับสไตล์ พี วี นะครับกับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก คันนี้ของเราเลยทุกคนบอกเลยนะครับว่าคนนะครับกำลังตามหากันเยอะมากนะสำหรับเจ้า Fortuner รุ่นนี้ของเรานะครับโฉมนี้เลยเนาะซึ่งสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้ทุกคนจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหารถอยู่บอกเลยว่าต้องรับชมมาทุกคนมาเริ่มต้นนะครับจากตัวด้านหน้าทุกคนรถ Fortuner คันนี้ทุกคนตัวด้านหน้านะไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบอ่า projector ray นะครับเป็นไฟ daytime running light มาให้นะครับแบบนี้เนาะไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้ทุกคนแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยทุกคนบอกเลยว่ารถดุมากครับน่าใช้งานสุดๆที่สำคัญทุกคนเจ้า Fortuner คันนี้ของเราทุกคนตกแต่งในส่วนของตัวล้อแม็กมาให้แล้วนะครับนี่ทุกคนดูนี่คือขนาดล้อแม็กของเขาทุกคนเป็นตัวล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วเลยทุกคนเพราะตัวยางปีใหม่ปี ยี่สิบสาม นะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมแม็กสวยๆเลยทุกคนน่าใช้งานมากสำหรับใครที่กำลังตามหา Fortuner อยู่ทุกคนรถเจ็ดที่นั่งสไตล์ พี พี วี นะครับบอกเลยว่าสวยงามทุกคนกระจกพับข้างทุกคนก็จะเป็นกระจกพับข้างสีเดียวกับตัวรถมีตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยนะครับแบบนี้เนาะหน้าจับประตูเป็นหน้าจับประตูแบบโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับเห็นไหม มาพามาดูด้านท้ายของเจ้า Fortuner คันนี้กันบ้างมา นี่ทุกคนในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับก็จะเป็นด้านท้ายอย่างนี้เลยนะครับไฟก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับมีในส่วนตัวสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับ นี่ แบบนี้นะทุกคนมาถัดมาทุกคนเดี๋ยวพามาดูส่วนของตัวฝั่งนี้กันบ้างนะ นี่นะครับในส่วนของตัวหน้าจับประตูทุกคน อันนี้นะจะเป็นระบบ smart keyless นะครับกดปุ่มปุ่มเดียวทุกคนก็สามารถปลดล็อกรถได้นะครับแบบนี้เลย นะ โอเคถัดไปทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูในส่วนของตัวออปชันภายในตัวรถกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะเริ่มต้นนะครับตัวเบาะอันนี้นะครับได้เป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมเบาะสีน้ำตาลนะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับนี้เนาะก็ปรับได้นะครับ นี้เลยเนาะ ปรับได้นะครับ ถัดไปทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูในส่วนของตัวออปชั่นภายในตัวรถเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับมาขึ้นมาให้ทุกคนดูเลยเนาะ เริ่มต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวดีไซน์ตัวรถกันก่อนละกันเนาะดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำดำแบบนี้นะครับด้านจับด้านจับพวงมาลัยก็จะเป็นอ่าลายไม้แบบนี้เนาะสวยงามนะครับ นี่แบบนี้แล้วดีไซน์ภายในก็บอกเลยว่าดูหรูนะทุกคนน่าใช้งานนะครับใครที่กำลังตามหารถเจ็ดที่นั่งอยู่ดูหรูนะทุกคนมาดูเจ้าคันนี้ได้นะออปชั่นมีอะไรกันบ้างอ่ะเริ่มต้นนะครับระบบสตาร์ทเนาะก็จะเป็น push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มนะทุกคนก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับทุกคน ซึ่งในส่วนของตัวหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ทุกคนก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะครับแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะนี่มีดิจิตอลมาให้นะครับ นี่ซึ่งตัวนี้เลขไมล์บอกเลยทุกคนว่าน้อยมากนะครับไมล์แค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเองเท่านั้นนะ นี่นะครับรถปี สองพันสิบหกทุกคนน่าใช้งานสุดๆนะครับแล้วที่สำคัญราคาน้อยมากทุกคนและที่สำคัญนะอีกอย่างหนึ่งเลยเรามีโปรโมชั่นท้ายคลิปนะครับอ่ะในส่วนของตัวออปชั่นของเขามีอะไรกันบ้างอ่ะเริ่มต้นจากตรงพวงมาลัยแล้วกันเนาะพวงมาลัยนะครับอันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับทุกคนก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยที่ปุ่มวางสายรับสายมีมาให้นะครับและในส่วนของตัวล่างหลังแป้นพวงมาลัยทุกคนก็จะเป็นในส่วนของตัว paddle shift นะครับมีมาให้เนาะ นี่นะครับเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับจากตรงหลังพวงมาลัยเลยเนาะ ตัวหน้าจอนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนของเขาเนาะทุกคนของทาง Toyota เลยนะครับอันนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะทุกคนสามารถใช้บลูทูธได้นะครับอันนี้ นี่ถัดลงมาตัว แอร์ นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็น แอร์ ดิจิตอลนะครับนี่เป็น แอร์ ปรับอากาศแบบอัตโนมัติด้วยนะครับกดออโต้ได้เลยเนาะแล้วก็มีหน้าจอของแสดงผลดิจิตอลนะครับแบบนี้มีมาให้เนาะ นี่ ตัวเกียร์นะครับอันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ลักษณะหน้าตาตัวเกียร์เป็นสไตล์นี้เลยนะทุกคนก็สามารถเข้าเกียร์ง่ายนะครับกระชับมือนะทุกคนในส่วนของตัว Sequential Shift Mode นะครับสามารถบวกลบได้นะครับ แบบนี้เนาะ ในส่วนของตัวเกียร์ด้วยนะทุกคนตัวนี้ก็จะมีกล้องมองภาพขนาดถอยหลังนะครับอันนี้มีมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอดนี่นะครับมีให้ครบเลยเราจะ Fortuner คันนี้และที่สำคัญยังมีส่วนตัว Eco Mode แล้วก็ Power Mode อันนี้ก็มีมาให้นะครับทุกคน ซึ่งผมบอกเลยทุกคนว่าใครที่กำลังตามหารถเจ็ดที่นั่งอยู่ทุกคนที่ออปชั่นครบๆแบบนี้ในราคาที่ถูกๆนะทุกคนดูเจ้า Fortuner คันนี้ได้ครับซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับป่ะถัดไปเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างว่าเป็นยังไงทุกคนป่ะ ไปดูส่วนของตัวออปชั่นมา ห้องผู้โดยสารนะทุกคนนี่ เปิดให้ดูในส่วนตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างทุกคนบอกเลยนะว่าเบาะยังดูใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับตัวเบาะเนาะเบาะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่สวยๆเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของการการพับเบาะนะทุกคนเดี๋ยวเราพับเบาะให้ทุกคนดูกันก่อนเลยเนาะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเพราะอันนี้จะมีเบาะแถวที่สามมาเพิ่มเข้ามาให้เนาะอันนี้พับเบาะก็พับได้อย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม อันนี้ก็จะมีเบาะแถวที่สามอันนี้ให้กล้องเข้ามาดูแพนดูเนาะ นะมีเบาะที่แถวที่สามอยู่อันนี้คือเราพับเก็บขึ้นมาให้อันนี้ก็ทุกคนก็จะได้เห็นเลยเนาะว่าข้างหลังเนี่ยมันสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับมันกว้างจริงๆเนาะนี่ แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมนั่งให้ดูในส่วนของตัวเบาะแถวสองก่อนว่ามันนั่งนั่งสบายขนาดไหนเนาะนี่เราขึ้นมานั่งให้ดูกัน แม่ทุกคนเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับอันนี้นะใครที่อยากซื้อรถนะครับไปเป็นรถครอบครัวใช้งานนะทุกคนนี่นะครับเหมาะมากเลยเนาะผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับเห็นไหมเหลือพื้นที่เยอะนะครับไม่แคบเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนะครับจากข้างบน แม้อันนี้เราสามารถเปิดได้นะครับก็สามารถเล่นพัดลมลมแอร์ได้นะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้เนาะ เห็นไหมแอร์ราว แบบนี้เลย ถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนตัวด้านท้ายกันบ้างเนาะว่าห้องเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยมันกว้างขนาดไหนจริงๆเผื่อเมื่อกี้มองไม่ชัดนะครับ นี่เปิดให้ดูในส่วนตัวฝาท้ายนี้เป็นฝาท้ายแบบเปิดอัตโนมัตินะครับแบบนี้เลย นะ นี่ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวการเก็บสัมภาระเนาะเมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดว่ามันเก็บได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวเอาตัวผมเข้าไปให้ดูเลย นี่นะครับทุกคน เห็นไหม คือมันกว้างมากนะครับนั่งสบายนะทุกคนใครที่อ่ามีเด็กอยู่ซึ่งเด็กตัวเล็กๆกว่าผมเนี่ยแล้วก็อยากพาเด็กไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้คือสามารถให้เด็กมานั่งเล่นข้างหลังกันได้เลยนะครับหรือใครที่มีของอ่าเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถพับเบาะไปได้เนาะแล้วก็อ่าวางของได้เต็มเลยนะครับอันนี้ผมบอกตรงๆเนาะเลยใครที่จะมีผู้โดยสารเยอะๆก็สามารถเอาเบาะอันนี้ลงมาได้นะครับนี่เอาลงมาได้ก็เป็นเบาะแถวที่สามนะนี่นะครับก็มีไฟท้ายมาให้แบบนี้เลย นี่คือในส่วนของตัวออปชั่นเจ้า Fortuner ก็รู้ๆกันอยู่ทุกคนว่าเป็นรถ พี พี วี ที่คนหากันเยอะมากนะครับคันนี้เนาะที่สำคัญเจ้าคันนี้มันราคาถูกนะแต่ถ้าถัดไปทุกคนเดี๋ยวพาไปดูตัวห้องเครื่องกันบ้างแล้วกันว่าห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับมารับชมกันในส่วนตัวห้องเครื่องเนาะ นี่ ซึ่งผมบอกเลยทุกคนว่าคันนี้เป็นรถดีเซลเครื่อง สองจุดสี่ นะทุกคน นี่นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ทุกคนซึ่งเป็นตัวรถกระบะที่อ่าคล้ายๆทรงรถกระบะตัวรีโวนะอันนี้นะครับเป็น Fortuner นะครับ นี่คนหากันเยอะทุกคนและที่สำคัญมันประหยัดน้ำมันนะเจ้า สองจุดสี่ อย่างเงี้ยนะครับทุกคนซึ่งรถคันนี้นะครับทางเต็นท์ราชพฤกษ์พีคาร์ทุกคนก็รับประกันให้เลยนะว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนไม่มีการกอไมล์ระบุเป็นสัญญาซื้อขายเลยเนาะและสำคัญทุกคนเจ้าคันนี้นะครับใครที่สนใจจริงๆทุกคนโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับคนสำหรับเจ้า Fortuner สองจุดสี่ คันนี้ของเรานะครับทุกคนอย่างแรกนะครับฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับสองปีให้ทุกคนเลยเนาะสองนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับอันนี้เราแถมให้ฟรีแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนแถมให้เลยทุกคนผ่อนถูกๆนะครับประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับคันนี้เนาะนี่ใครที่สนใจนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคนจัดเต็มได้นะครับใครอยากจัดเอาเงินไปทำอย่างอื่นสามารถทำได้นะครับคันนี้เนาะนี่เจ้า Fortuner คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้งานนะครับแต่งล้อมาให้สวยๆแบบนี้เลยใครสนใจลองติดต่อทักเข้ามาได้นะครับและใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ